ครับผมสวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่รับชมคลิปวิดีคลิปวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับผม กับผมช่างปุย PK small fast ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องตัวใหม่ ล่าสุดของเรานะครับ ที่ว่าตัวใหม่นี้คือเราอัปเกรดระบบตู้ลมใหม่นะครับผม เดี๋ยวนี้เราทำอยู่ สามตัวที่จะส่งลูกค้านะครับสเปค ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับ กระบะโครงสร้างขนาดตู้ลม แล้วก็มอเตอร์ความสูง แล้วก็ตะแกรงทุกอย่างเหมือนเดิมครับ อ่านี่ครับทั้งสามตัวเลย อ่าตัวนี้อันนี้เตรียมพร้อมที่จะเอาออกไปเทส การใช้งานจริงนะครับจะใช้ข้าวเปลือก ร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ อ่า นี่ครับนี่ก็จะให้ดูความสูงของการใช้ถังรองนะครับว่าใช้ถังประมาณไหนรองได้นะครับก็เป็นถังสีขนาดใหญ่ของเรานะครับสิบแปดลิตรสามารถรองข้าวได้เลยนะครับ นี่ครับผม เอ่อ ตัวนี้สี ค่อนข้างฉูดฉาดหน่อยนะครับ อืม ครับ ผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับตัวตะแกรงนี่ขนาดเหมือนเดิมครับห้าสิบ ความกว้างห้าสิบ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ มีช่อง ข้าวออก สามช่องนะครับสามปาก ปากบนสุดนี้เป็นเอ่อพวกสิ่งเจือปนพวกขยะก้อนหินก้อนดินก้อนทรายไอ้ก้อนดินก้อนหินกิ่งไม้ต่างๆนะครับที่ใหญ่กว่าเม็ดข้าวจะออกด้านบนสุด ด้านขวาช่องนี้นะครับ แล้วก็ชั้นที่สองครับช่องนี้ก็จะเป็นพวกข้าวเมล็ดสมบูรณ์ นะครับเป็นข้าวเปลือกเมล็ดสมบูรณ์นะครับจะออกช่องนี้ แล้วก็ช่องสุดท้ายช่องตรงกลางนะครับช่องปากเล็กตัวนี้จะ เป็นพวกเม็ดทรายเม็ดหญ้านะครับที่ลม หลุดออกไปไม่ทันจะออกมาด้านล่างนี้นะครับผม โอเค ส่วนโครงสร้างก็เหมือนเดิมครับ ความสูงหกสิบแปดเซน ความกว้างหกสิบหกเซนนะครับ ความสูง จากพื้น จนถึงกระบะด้านบนหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับจะอยู่ประมาณเพียงประมาณหน้าอกหรือแค่ลำคอของเรานะครับ จะ อยู่ในระดับสรีระที่เราสามารถยกของหนักๆได้นะครับ ตัวกระบะก็หกสิบคูณหกสิบครับความสูงก็อยู่ประมาณสามสิบเซน ครับผมพร้อมลิ้นปิดเปิด อ่าปิดเปิดง่ายนะครับชักเข้าชักออกแค่นั้นเอง ครับช่องขนาดลง ที่รูข้าวลงนะครับสามนิ้วคูณสามนิ้วนะครับ เปิดมากเปิดน้อยได้ครับนี่ อ่าครับ โอเค อ่า ก็จะมีตัวน็อตล็อกนะครับ อืม ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ ส่วนหน้าตู้ก็ความกว้าง สามสิบ เซนนะครับ มีลิ้นซิกแซกนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ พร้อมตัวดักข้าวกันข้าวกลับ นะครับ อยู่ในตัว นะครับ ข้าวพวกเมล็ดเต็มเมล็ด เอ่อที่ลมมันดูดแรงๆ มันจะมีตัวดักข้าวอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นลิ้นดักข้าว นะครับ หรือ เอ่ออาจจะทำความเข้าใจกันที่เข้าใจกัน ทั่วๆไปก็คืออกไก่นะครับ จะประมาณนั้นนะครับ มีหน้าที่คือป้องกันไม่ให้ข้าวเมล็ดเต็มออกหลุดลอกออกไปด้าน ด้านหลังนะครับ คือด้านนี้ท่อนะครับ คือไม่ให้ไปกับตามลม แรงลมดูดนะครับ ครับผม ตู้ของเราก็จะมีตัวเบาลม อ่า นี่ครับ จะมีสองฝั่ง ด้านซ้ายและด้านขวา อ่า นี่ครับ อืม ช่องเบาลมเราจะขยายใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาอีกนิดจากตัวเดิมนะครับ อ่า การใช้งานใช้งานยังไง ถ้าตัวเบาลมก็คือเปิดให้ลมเข้าด้านนี้ครับผม ทั้งสองด้าน เปิดให้เข้ากัน นะครับ ถ้าเราต้องการเบาลมเราก็หมายถึงว่าไม่ให้ลมมันดูดข้าวมากนะครับ บางทีเอ่อข้าวเรานะครับ ตู้เนี่ยมันดูด ข้าวแล้วข้าวเมล็ดเต็มนะครับ มันออกไปด้านหลัง อ่าครับ อาจจะเป็นช่องนี้นะครับ ไปคือความหมายคือไปกับลมนะครับ เราก็สามารถเบาลมได้คือลดแรงลมดูด แล้วก็มาเปิดตัวนี้นะครับ ให้ลมมันเข้า แบ่งลมให้เข้าได้ด้านช่องนี้ แทนที่จะเข้าด้านหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเข้า ด้านนี้บ้างนะครับ อ่า ครับ มันจะมีสองข้างนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ ตัวหม้อลม นะครับ เอ่อ หม้อลมอยู่จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวของเรา ตัวเนี้ยเราอัปเกรดใหม่ ขยายหม้อลมให้ใหญ่ขึ้น แรงลมดูดมันก็จะมากขึ้นนะครับ ขนาดหม้อลมของเรานะครับ จะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ พร้อมใบพัด ห้า แฉก ความโตของใบพัด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็กว้าง สิบสาม เซนนะครับ อ่า ดูใบพัด อ่า นะครับ ใบพัดเราเป็นสแตนเลสนะครับ เกรด สามศูนย์สี่ เลยทีเดียวครับ ก็จะ คงทนนะครับ คงทนกว่าใบที่เป็นเหล็กธรรมดา เหล็กเหนียวธรรมดาทั่วไปนะครับ นะครับ พร้อม ปากนี้ก็ เอ่อ กว้าง สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ ตัวป่อง ป่องลมออกเนี่ยครับ จาก จากเดิมเรา เรา สิบห้าคูณสิบ นะครับ แต่นี้เราขยายให้มันใหญ่ๆเลย พองรองรับที่หม้อลม ของเราที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อืม นะครับ แล้วก็เราก็จะ มีตัวทำช่องทำความสะอาด พวก เมล็ดข้าวเมล็ดหญ้าลีบครับที่มันตกค้างอยู่ข้างใน แล้วก็เปิดสามารถเปิดฝา ฝายางครับ เป็นจุกยางครับ ออกแล้วก็เอาใช้ลมเป่า แอร์โบก็ได้นะครับ หรือเป็นลมเป่านะครับ ก็ เปิดเครื่องครับ ให้เครื่องทำงาน แล้วก็ ใช้ลมเป่าเข้าไปนะครับเอ่อพวกขยะข้างภายในก็จะฟุ้งขึ้น แล้วก็จะออก ถูกดูดออกมาทางช่องนี้นะครับ แต่ตอนขั้นตอนในการทำก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่า เศษพวกหลักต่างๆเนี่ยมันจะมากับลมจะปลิวเข้าตาเอานะครับ อาจบอดได้เพราะว่าลมมันค่อนข้างจะแรงนะครับ อ่า ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าระบบกลไกก็เป็นสายพานผมจะเอาไว้อยู่ภายในนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายได้ นะครับ ขั้นตอนการใช้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ระบบสายพาน ปลายเสื้ออะไรเนี่ยครับ ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ไปพันกะเพราก็ยุ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่มอเตอร์ มอเตอร์ของเราใช้ของมิตซูนะครับ ขนาดครึ่งแรง อ่า นี่ครับ อ่า ครึ่งแรงความเร็วของเราคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นรอบช้า ขนาดครึ่งแรง โอเค ใช้ไฟบ้านทั่วไปได้นะครับ พร้อมสาย ปลั๊กสำหรับเสียบใช้งานในที่โล่งกว้างยาว ห้า เมตรครับผม แล้วก็จะใช้ปลั๊กขากลมนะครับ อ่า เพราะว่า เพื่อความแข็งแรงการเสียบปลั๊กนี้จะแน่นมากนะครับ ลดอัตราการอาร์ค การช็อต นะครับ ส่วนสวิตช์เราก็ใช้เป็นของ Panasonic นะครับผม อ่า เราใช้เกรดค่อนข้างที่จะของ ของดีนะครับ ที่เขาฮิตกันนะครับ ก็เลยเลือกใช้ของ Panasonic เห็นเขาบอกว่าดีครับ ทนทานแข็งแรงนะครับ เอ่อ ใช้ สิบ แอมป์นะครับ เหลือๆเฟือๆไปเลยนะครับ โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้ อ่า ครับผม แล้วก็ ความสูงของปาก อืม กี่เซนเอ่ย กี่นิ้ว สูง สี่สิบเอ็ด เซนนะครับ หรือ สิบหก นิ้ว นะครับ ใช้สามารถใช้ใช้ถัง ทั่วไปรองรับข้าวได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ครับ ใช้ถังสี สิบแปด ลิตรของเรานะครับ สามารถรองรับได้นะครับ ไม่มีปัญหา ครับ ความสูงเหลือเฟือนะครับ โอเค ตัวนี้ ครับ ทุกตัวบล็อก เหมือนกันหมดนะครับ สเปคเดียวกันหมดครับผม เพียงแต่ว่าสีคนละสีเท่านั้นเอง อ่า ตัวนั้นสีส้มเป็นลูกค้าเขาต้องการนะครับ แต่สีหลักๆเราจะเป็นสีเขียวบางจากตัวนี้นะครับ สี เขียวสดใสสบายตา อ่านะครับ มอเตอร์ทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับ ทุกอย่างบล็อกเดียวกันหมด โอเค อ่างั้นเราจะมาลอง ทำการ เทสระบบลมหน่อยว่า มันจะแรงแค่ไหนนะครับ อ่า ครับ อ่าตัวเหมือนกันหมดนะครับ จุดช่องไว้ทำความสะอาดครับ เอ่อเศษขยะที่ตกค้างภายในนะครับ กันหมดสองฝั่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ เครื่องยังใหม่อยู่สายพาน ยังใหม่อยู่ยังแข็งอยู่ครับ ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งให้ขยับสายพานสักนิด นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสตาร์ท เนี่ยครับ เครื่องของ พี เค ต้องมีเสียงนะครับ ของแท้ต้องมีเสียง อ่า นี่ครับ อืม ครับ อันนี้คือฝั่งลมด้านออกนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า ฝั่งลมด้านเข้า นี่เป็นผ้านะครับ ผ้าเช็ดมือนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ อ่า เรามาดูว่าแรงลม ดูดติดเลยนะครับ อ่า แล้วเรามาดูว่า แรงดูดของลมเหลือเฟือขนาดไหนนะครับ อ่า เนี่ยครับ ขนาดผ้าหนักๆนี่ยังดูดขนาดนี้นะครับ อืม ครับ อืม ครับ จะประมาณนี้ครับ ความแรง ครับผม เหลือเฟือนะครับ แรงลมดูด ตู้ของ PK small fast ของเรานะครับ วิทยาการนี้ขอ เอ่อ ได้ความรู้มาจากค่ายของมดงานพิจิตรนะครับ ท่านเป็นคนคิด แล้วก็ทำสูตรตัวนี้มา แล้วก็ถ่ายทอดมาให้กับผมนะครับ นี่ สุดยอดจริงของความแรงครับผม อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเอ่อทดสอบทำงานจริงกัน เดี๋ยวเอาข้าวเปลือกร่อนกันดูครับว่า ประสิทธิภาพจะแจ๋วขนาดไหนนะครับผม